สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า หก เหตุผลทำไมผู้ชายหลายคนไม่กล้าจีบผู้หญิงสวย อ่า เราลองมาฟังดูนะคะ เราต่างคนเคยคิดกันเสมอว่า ผู้หญิงสวยเนี่ยนะ จะมีผู้ชายเข้ามาจีบเข้ามารุมล้อม เนื้อหอมอยู่เสมอเลยใช่ไหมล่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วการที่เป็นผู้หญิงสวย ก็ไม่ได้ทำให้เนื้อหอม มีผู้ชายรายล้อมมากมายขนาดนั้นเสมอไปนะ ผู้หญิงสวยหลายๆคนยังไงก็ยังคงรักษาความเป็นโสดได้อย่างยาวนาน และไม่มีทีท่าว่าจะ สละโสดสักทีเลย ถ้าเป็น เหตุผลทางด้านฝั่งผู้ชายแล้ว ก็มีมุมมองที่น่าสนใจต่อผู้หญิงสวยอยู่เหมือนกันนะ ว่าทำไมพวกเขาถึงไม่จีบผู้หญิงสวยกัน อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ ลองมาฟังกันดูนะคะ ว่าแต่ละข้อเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ หนึ่ง เขาบอกว่าดูเป็นคนสูงส่ง คือ คือดูเป็นคนสูงส่ง หมายถึงว่ามีคุณค่ามากเกิน ที่เขาจะเอื้อมอะไรประมาณนั้นนะคะ คนสวยมากๆให้ความรู้สึกเหมือนเธอเป็นนางฟ้าหรือเจ้าหญิงที่คนธรรมดาไม่อาจจะเอื้อมถึง ทำให้อยู่ด้วยแล้วก็เกรง หรือเกรงทำให้อึดอัดอย่างบอกไม่ถูก ทำให้ผู้ชายรู้สึกด้อยค่ากว่า เหมือนอยู่ในสถานะ <laughs> ข้าทาสบริวารที่ต้องรับใช้ดูแลอยู่ตลอดเวลามากกว่าที่จะดูเป็นแฟนกัน รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่มีความเป็นธรรมชาติ ไปอีก ถ้ามีแฟนสวยแล้วอยู่ยากแบบนี้ ขอมีแฟนที่สวยน้อยกว่าจะดีกว่านะ อ่ะ นะคะ ผู้ชายบางคนก็จะคิดอย่างนั้นจริงๆนะคะ ต่อมาข้อที่สองเขาบอกว่าคิดว่าสวยขนาดนี้ต้องมีแฟนอยู่แล้วแน่ๆ อ่ะ นะคะ เป็นการ ดักทางความรู้สึกที่อดจะคิดไม่ได้จริงๆว่าถ้าเธอสวยขนาดเนี้ยไม่น่าจะหลุดรอดมาถึงมือเราได้หรอก โดยไม่คิดแม้แต่จะไปเช็คสถานะเลยด้วยซ้ำว่าเธอมีใครอยู่หรือเปล่ากำลังคบกับใครอยู่ไหม หรือถึงแม้ไม่เห็นก็จะคิดอยู่ดีว่าอาจจะแอบคุยกับใครอยู่เงียบๆก็ได้ ทักไปอาจจะเสียหน้าเอาเปล่าๆ แต่หารู้ไหมว่าสาวสวยคนเนี้ยอาจจะโสดมาหลายปีแล้วก็ได้ บาง ครั้งมีคนฟุกๆลองจีบ ลองหยอดดูสักหน่อยก็ได้เป็นแฟนเลยแบบคาดไม่ถึงก็มีนะจ๊ะ อ่า ต่อไปข้อที่สาม ไม่อยากเจอคู่แข่งเยอะอ่านะคะใครไกลใครๆเนี่ยก็ชอบคนสวยกันทั้งนั้นใช่ไหมคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกับดักของความรู้สึกที่ผู้ชายส่วนใหญ่มักจะคิดกันไปเองสำหรับคนที่ไม่ชอบความวุ่นวายไม่อยากเป็นคู่แข่งทางหัวใจกับใครเพราะสวยแบบนี้น่าจะมีคนดีกว่าหล่อกว่าเท่กว่าเข้ามาจีบอยู่แล้วและเราเป็นแค่คนธรรมดาที่ไม่มีอะไรดีเลยจะเอาอะไรไปสู้เขาได้ และถ้ามีแต่คนคิดแบบนี้กันไปหมดก็อาจจะไม่มีใครเข้ามาจีบสาวสวยสักคนเลยคู่แข่งไม่มีด้วยซ้ำแต่ผู้ชายก็ ดันคิดไปเองว่ามีซะอีกนะคะ ต่อมาข้อที่สี่เธอน่าจะมีมาตรฐานสูงกว่าผู้ชาย ส่วนมากนะคะ ด้วยความเป็น ด้วยความ เพราะความที่เป็นคนสวยรวยทรัพย์นั่นเองทำให้ผู้ชายมักรู้สึกว่าเธอจะมีมาตรฐานผู้ชายที่อยากได้เป็นแฟนสูงมากแน่ๆเลย จะต้องเป็นคนรูปหล่อรูปร่างสูงไม่อ้วนเกินไปการศึกษาดีมีหน้าที่การงานที่ดีมีฐานะร่ำรวยเพราะว่าสวยขนาดนี้ย่อมมีตัวเลือกเยอะอยู่แล้วนะคะไม่ถูกใจใครก็เชิญคนใหม่เข้ามาพิจารณาต่อเลยทันทีจนกว่าจะได้คนที่ดีเลิศคู่ควรที่สุดแต่จริงๆคนสวยก็เป็นคนหรือเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่อยากมีความรักดีๆกับเขาเหมือนกันนี่แหละนะคะได้แต่รอว่าเมื่อไหร่จะมีใครมามอบให้สักทีอันนี้ก็อาจจะ จริงนะคะผู้หญิงสวยๆเนี่ยนะคะบางครั้งคนก็ไม่กล้าจีบนะคะสองคนสวยมักจะหยิ่งไม่จริงใจ นะคะคนเรามักจะคิดเอาเองเพราะเป็นคนสวยเลย แต่ เป็นคนสวยเลย แต่คนอยากอยู่ใกล้ๆนะคะหมายถึงว่าเป็นเพราะเป็นคนสวยก็เลยแต่มีแต่คนอยากอยู่ใกล้ๆมีแต่คนเอาอกเอาใจทำให้คนสวยหลายๆคนติดนิสัยหยิ่งหยิ่งไม่ค่อยแคร์หรือใส่ใจคนอื่นๆมากนักมักจะเรื่องเยอะเรื่องมากด้วยกับคนที่เฉยๆไม่ชอบก็จะ เฟกเฟกใส่ไม่จริงใจด้วยหรอก แต่นิสัยแบบนี้คนไม่สวยก็เป็นได้เหมือนกันจริงๆคนสวย เขาอาจจะนิสัยดี เรียบง่ายเป็นกันเองก็ได้ ยังไม่ทันรู้จักกันดีเลย ทำไมถึงคิดไปเองเสียล่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกับดักที่อาจทำให้เราตัดสินคนสวยจากภายนอกแบบคาดไม่ถึงได้เหมือนกันนะ คนสวยแค่อยู่เฉยๆ เงียบๆ ยังโดนเมาส์ว่าหยิ่งได้เลย น่าปวดใจไหมล่ะ อันนี้ก็จริงนะคะ คือผู้ชายบางคนก็กลัวจนเกินไปนะคะ คนเราเนี่ยนะคะ เขาถึงบอกว่าต้องตัดความกลัวออกไปนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ สวยแต่ไร้เสน่ห์ที่น่าค้นหา นะคะ คนสวยไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบ บางคนอาจจะถึงขั้นนอกจากสวยแล้วก็ไม่มีอะไรที่โดดเด่นเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องกิจกรรม เรื่องหน้าที่การงาน หรือแม้แต่เรื่องนิสัยใจคอก็ด้วย เพราะว่าพูดไม่เก่ง เป็นคนเงียบๆ ทำให้โดนมองว่าเป็นคนหยิ่งไม่มีมนุษยสัมพันธ์ไปอีก ดูๆแล้วก็น่าสงสารสำหรับบางคนจริงๆ ที่มีความสวยแท้ๆ แต่กลับดึงเอาความสวยมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองไม่ได้แบบเนี้ย ทำให้ไม่ว่าเพื่อนหญิงหรือผู้ชายต่างก็มองข้ามความสวยนี้ไปเหมือนกันนะ ฉะนั้นแล้วดังนั้น แล้วถ้าเห็นผู้หญิงสวยแต่ไม่ได้เนื้อหอม หรือว่ามีผู้ชายมารุมจีบเยอะ และยังโสดอยู่เนี่ย เหตุผลก็มีตามที่บอกไปเนี่ยแหละ ไม่ ข้อใดก็ข้อหนึ่ง หรือว่าเธออาจจะมีทุกข้อเลยก็ได้ แล้วคุณล่ะเป็นหนึ่งในคน ที่สวยแต่ผู้ชายไม่กล้าจีบอยู่หรือเปล่าเอ่ย อาจจะต้องลองหาเหตุผลหน่อยนะ แล้วละว่าผู้ชายไม่กล้าเข้ามาจีบเพราะอะไรกันแน่นะคะ จริงๆนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ จินอยากจะบอกว่าคนเราอะนะคะ ถ้าเราสวยแล้วเรามีความสวยอยู่แล้ว แล้วเราเป็นคนดีด้วย แล้วเราเป็นคนที่มีมิตรสัมพันธ์ที่ดีด้วย จินว่ามันจะมีชัยไปมาก เลยนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ผู้หญิง สวยๆเนี่ยนะคะ บางคนเนี่ยที่ผู้ชายไม่กล้ามาจีบเนี่ยนะ เพราะว่ามโนกันไปเองนะคะ ฉะนั้นแล้วถ้า ผู้ชายได้ฟัง หกเหตุผลนี้แล้วก็เอาไปคิด แล้วก็ไต่ตองดูนะคะ ยังไงคลิปนี้จินก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ แล้วก็เพื่อนๆชอบก็กดไลค์ แล้วก็ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้จินด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้จินก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อน แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ